สวัสดีครับ พอพี่หมอโพสต์เรื่องการทำรายได้ออนไลน์ไปนะครับ ก็มีคนมาถามนะครับ พี่หมอเห็นว่ามันน่าจะมีประโยชน์นะครับ ก็เลย เดี๋ยวจะตอบคำถามในคลิปนี้นะครับ แล้วก็อัดลงใน YouTube กับใน Facebook นะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้ครับ วิธีการทำคลิปก็อย่างที่พี่หมอทำคลิปนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน แต่เราพูดในสิ่งที่สำคัญมากคือเกิดประโยชน์กับเขาหรือเปล่า ถ้าเกิดประโยชน์เขาก็มาฟังนะครับ ก็จะมีหลายคนเข้ามาถามนะครับ หลายคนเข้ามาแสดงความยินดีนะครับ อันดับแรกก่อนนะครับ พี่หมอไม่ได้หลอกใครนะครับ คุณทำคุณก็ได้นะครับ บางคนทำแล้วอาจจะได้ได้เร็วได้ช้า ไม่ได้มาเป็นหุ้นส่วนกับพี่หมอ พี่หมอไม่ได้เรียกเก็บอะไรนะครับ ไม่ได้สอน ไม่ได้เปิดคอร์สสอนนะครับตอนนี้นะครับ ก็มีคุณอาทิตย์นะครับ ภาวนาบอกว่า เอ๊ะทำยังไงคะ กลัวโดนหลอกค่ะ มิจฉาชีพแอบแฝงในในเพจเยอะ เขาหมายถึงใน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 แฟนเพจนะฮะ มากค่ะ จนไม่รู้ว่าจะยังไงแล้วค่ะ แต่ยังอยากหารายได้เสริมเหมือนกัน พี่หมอก็เลยตอบว่า Google ไม่เคยหลอกใครครับ <laughs> เป็นหุ้นส่วนกับ Google น่าจะทำเป็นอีกหลายสิบปีเลยครับ เพราะ Google เขาคือเจ้าแห่งการค้นหานะครับ แล้วก็เจ้าแห่งเขาซื้อ YouTube มานะครับ ก็ไม่หลอกแน่นอนครับ แล้วพี่หมอก็ไม่ได้เกี่ยวไม่คือเป็นแค่ partner นะครับหุ้นส่วนกับ YouTube ในเรื่องของการทำคลิปส่งลงไป การเขียนบทความบทความเท่านั้นนะครับ ก็เขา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 ก็เม้นมาต่อนะครับว่านี่นะครับ พี่หมอแบบง่ายๆบ้านๆมาเลยนะครับ เขาก็เม้นมาต่อ อ๋อ แสดงว่าเราอยากทำอาชีพอะไรก็กดเข้าดู Google กดตามเพจที่คนแชร์ใช่ไหมคะ พี่หมอก็ยังงงคำถามเขานะครับว่าอาจจะไม่เข้าใจอะไร พี่หมอกำลังแนะนำอยู่ก็คือ คุณทำเขาเรียกเนื้อหานะครับ เนื้อหามันก็จะมีหลายรูปแบบ อย่างเช่น คลิปแบบนี้นะครับ การเขียนบทความนะครับ การเขียนให้คนมาอ่าน หรือคุณอาจจะพูดเหมือนกับเป็นคลิปพอดแคสต์นะครับ คนก็มาฟังนะครับ แล้วเขาก็จะคนพอคนมาดูมาฟังนะครับ Google ก็จะ Google เป็นเจ้าแห่งการค้นหาถูกไหมครับ การโฆษณาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเอามา ad นะครับ เขาเรียก AdSense นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเอาง่ายๆก่อนเอาแบบทำยังไงก็คือคุณไม่เขียนบทความ คุณก็ถ่ายคลิปครับนะฮะ อันนี้เดี๋ยวถ้ายังไงสนใจจริงๆเดี๋ยวพี่หมอทำให้อีกนะครับ แล้วก็จะมีคนนะครับ คุณญาติเยอะมากค่ะ บอกว่าอยากทำให้ช่วยแนะนำนะครับ นอกจากนี้เขาก็แบบ inbox เข้ามาในตัวแฟนเพจนะครับเดี๋ยวพี่หมอให้ดูนะครับ ว่าเขา inbox มาว่าไง ก็คุยกันยาวครับ ก็เขาก็แบบเอ่อพี่หมอว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์นะ เนี่ยครับ เขาก็ inbox มานะครับ เดี๋ยวพี่หมออ่านให้ฟังนะครับ เขาก็เขาคุยก็หลายๆคนก็คุยกับพี่หมอทาง inbox ของแฟนเพจนะครับ ก็ถามมาหลายเรื่องนะครับเขาบอกพี่หมอคะสอนหน่อยค่ะอยากมีรายได้ พี่หมอบอกว่าเริ่มต้นที่เปิดช่อง YouTube แล้วก็ถ่ายคลิปที่สนใจนะครับ พี่หมอก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเขาถนัดหรือสนใจอะไร เขาบอกเคยเปิดค่ะแต่ทำไม่สำเร็จ พี่หมอก็เอ๊ะมันจะเปิดยากตรงไหนเนาะ เปิดช่อง YouTube ไม่ยาก คุณมีมือถือ Android ทุกคนมีโปรแกรม YouTube แค่นั้นนะฮะ มันก็เปิดแล้ว ถูกไหมฮะ ก็แค่มีอีเมลเอง ทุกคนที่มีมือถือ Android ต้องมีอีเมล เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะเขาจะให้ลงทะเบียน Activate มือถือด้วย Gmail เพราะงั้นถ้าคุณไปซื้อมือถือมาแล้วคุณให้คนอื่นทำ Activate ให้ก็จะเป็นอีเมลคนอื่น แต่เขาไม่ให้อีเมลคุณหรอก เขาจะสร้างอีเมลที่คุณไม่รู้จักนะครับ เพราะฉะนั้นคุณสร้างอีเมลขึ้นมาใหม่ แค่นั้นเองครับ เดี๋ยวอาจจะต้องสอนเรื่องการทำอีเมลนะครับสำคัญอันดับแรกฝรั่งเนี่ยเริ่มต้นด้วยอีเมลกับเบอร์โทรศัพท์นะครับ คุณก็ต้องมีเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ไปสร้างอีเมล พอสร้างอีเมลคุณก็จะมีบัญชี Google บัญชี Google กับบัญชี YouTube อันเดียวกันนะฮะ แล้วก็ไปเปิดบัญชีบล็อกได้ด้วยนะฮะ อันดับแรกคือต้องมีบัญชีอีเมลตอบแบบนั้นเนาะ แล้วก็ถ่ายถ่ายลงไม่เป็นอีกค่ะ เขาบอกเปิดไม่สำเร็จ ถ่ายลงไม่เป็น อ่ะ เปิดไม่สำเร็จ พี่หมอตอบง่ายๆ ก็คือใช้ Gmail คุณมี Gmail คุณมี Google คุณมี Google บัญชี Google คุณมีบัญชี Google สิ่งที่คุณจะได้ก็คือเอ่อตัว เรียกว่าอะไรนะครับ บัญชี YouTube อัตโนมัตินะฮะ เดี๋ยวอ่านเร็วๆนะครับ แล้วเขาบอกว่าถ่ายลงไม่เป็น พี่บอกว่าไม่ยากครับ ลองถ่ายคลิปก่อนเลย เนี่ยครับ พี่หมอก็หยิบขึ้นมาถ่ายตั้งเอาไว้นะครับ แล้วก็พูดใส่กล้องนะครับ เริ่มถ่ายยังไงใช้อะไรคะ มือถือที่กล้องใช้ได้ไหม พี่พี่หมอก็ตอบอะไรก็ได้ครับ ใช้อะไรก็ได้นะครับ ใช้อะไรก็ได้จริงๆ แล้วก็บอกให้หยิบมือถือขึ้นมาถ่าย ถ่ายอะไรได้บ้างฮะ ถ่ายตัวเองแบบพี่หมอนะครับ ถ่ายคนอื่นนะครับ ถ่ายสัตว์เยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวนี้เขาฮิตแมว <laughs> แมวเต็มไปหมดเลยครับ ใน Facebook ใน YouTube นะครับ หรือถ่ายสถานที่ก็ได้ครับ ถ่ายเสียงฝน ถ่ายบรรยากาศ โอ้ ถ่ายได้เต็มเลย เขาบอกว่าอยากถ่ายงานตัวเองค่ะ ก็บอกเออดี ลองคิดดูก่อนว่าชอบอะไรถนัดอะไรนะครับ เขาก็บอกว่าเขาอยากสอนสร้างแบบ อยากสอนแบบเย็บผ้า ดี พี่หมอก็เลยไปค้นมานะครับ มันก็จะมีแบบ เอ่อ พี่หมอเหมือนแบบ จริงๆถ่ายอะไรก็ได้ พี่หมอเพิ่งซื้อทีวีมาเลยคนให้เขาดู มีคนมาดูตั้งสี่ห้าพันคนเนี่ย เพราะคนอยากซื้อทีวี ถ่ายในสิ่งที่คิดว่าตัวเองสนใจ แล้วคนอื่นสนใจด้วยครับ ง่ายๆนะครับ เขาก็เลยถ่ายภาพจากเย็บผ้าเขาให้ดูนะครับ เขาน่าจะมีอาชีพนี้นะครับ ก็เลยคุยคุยกันนะครับ แล้วเขาก็บอกหลายเรื่องนะฮะ ก็สรุปว่าพี่หมอก็เลยบอก ถ่ายแรกๆอ่ะ หาคนมาถ่ายให้ก่อน เขาก็มาติดนะครับว่าลูกเขาหรือว่าเด็กบ้านเขาเนี่ยไปเรียนหนังสืออยู่หอพักถ่ายให้ไม่ได้ ก็ต้องซื้อขาตั้งกล้องนะครับ อย่างนั้น หรือคุณอาจจะไปตั้งในมุมที่มันถ่ายพอดีสำคัญมากของการคลิปก็คือหนึ่ง ภาพเสียงสิ่งที่สำคัญที่สุดคือใน YouTube นะครับ เสียงเขาต้องได้ยินชัด คุณอธิบายให้เขาเข้าใจฮะ ส่วนภาพไม่เท่าไหร่ แสงไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าภาพสวย เสียงคมชัด โอ้โห แจ๋วมากนะครับ คลิปคุณ แล้วคลิปคุณมีประโยชน์นะครับ ยังไงคนก็มาดูฮะ ก็ลองดูนะครับ ฝากเอาไว้ แล้วก็ สำหรับตรงนี้นะครับ ก็ ก็อันนี้พูดถึงคลิป YouTube ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดๆไปจะพูดเรื่องการสร้างบล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คลิป YouTube มันเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ มีคนมาแสดงความยินดีกับพี่หมอด้วย พี่หมอก็จะขอบคุณนะฮะ ถ้าเข้ามาแล้วก็เห็นว่ามีประโยชน์ก็กดติดตามพี่หมอนิดนึง คลิปไหนดูแล้วชอบก็ช่วยแชร์นะครับ เป็นประโยชน์ก็แบ่งปันให้คนอื่นนะครับ แล้วก็ ฝากดูพวกคลิปวิดีโอไอ้คลิปโฆษณาที่เห็นว่าตัวเองชอบด้วยนะครับ พี่หมอจะได้มีรายได้นะครับ เอาที่ตัวเองชอบนะฮะ ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ สิ่งสำคัญก็คือคุณอยากได้อะไรนะฮะ คุณต้องลงมือทำ คุณคิดให้ดี คิดก่อน อยากทำจริงเปล่า จะทำในแนวไหนนะครับ วางแผน เพราะเวลาคนมีเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็คุณสนใจในสิ่งที่ คุณสนใจได้หมดนะครับ มีประโยชน์ คุณก็ลองตัดมือตัดสินใจ นะครับ ไม่ใช่ตัดมือ ลงมือทำ ตัดสินใจทำครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปครับ สวัสดีครับ